ZEEKR 009 รถตู้ไฟฟ้าสุดหรูนะครับ จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เมื่อเรานำไปติดตั้งพรมกระดุมเม็ดเล็กไปดูกันเลยครับ ถ้าคุณต้องการพรมที่สมบูรณ์แบบพบกับพรมกระดุมเล็กดีไซน์พรีเมียมที่ปกป้องรถคุณในทุกการใช้งานครับ ออกแบบสำหรับ ZEEKR 009 เข้ารูปพอดีเป๊ะ ครอบคลุมทุกพื้นที่ในรถป้องกันฝุ่นและน้ำเข้าไปสะสมในรถ วัสดุ PVC เกรด A นะครับ พื้นผิวลายกระดุมเล็ก พื้นหลังมีปุ่มกันลื่น ป้องกันขีดข่วน ทำความสะอาดง่าย แค่เช็ด หรือล้างน้ำ เติมเต็มความสวยงามภายในห้องโดยสาร เข้ากับเบาะหนัง และการตกแต่งได้อย่างลงตัว มีหมุดล็อกยึดพรมนะครับ ติดตั้งง่าย ไม่ต้องใช้เครื่องมือ แค่วางตามจุดล็อกพื้นรถ พร้อมใช้งานได้ทันที คุ้มค่าใช้ได้ทนทานตลอดอายุการใช้งาน ไม่หลุดหรือขาดง่ายนะครับ เหมาะสำหรับเจ้าของ ZEEKR 009 ผู้ที่ใส่ใจทุกรายละเอียดในการดูแลรักษารถยนต์ สนใจสอบถามกดที่ลิงก์โปรไฟล์ได้เลยนะครับ